ก่อนจะทำการแสดงอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมก็คงจะชมกันอยู่นะกับรายการก็มาดีครับนะครับวันนี้ก็ขอพูดท้าความอะไรนิดนึงนิดเดียวขอนิดเดียวก่อนเล่นคือวันนี้จริงๆอ่ะไอฉากนั้นมันไม่มีมันเป็นแบบอื่น แล้วทีนี้มากินข้าวกันไงตอนเช้าไงกินกันอร่อยสนุกสนานแล้วก็จะเสร็จแล้วจะทำงานกันแล้วพี่ต้อย มันทำหน้าขึ้นมา พี่ว่า มันเร็วไปเปล่าวะไอเราก็งงเร็วอะไรพี่ต้อย คนตื่นทำอ่ะ สรุปก็คือเล่นเลยเนี่ยของเนี่ยเตรียมเร็วมากเลย เสื้อเนี่ยกูยอมรับทีมงานจริงโคตรเก่งเลยไม่กี่ชั่วโมงมันเอาเสื้อตัวนี้มาได้ยังไงอ่ะ เสื้อผ้าด้วยทุกอย่างพร้อมหมดยกเว้นกู มาตัด มานะ หนู อะไรแอบชอบผัวชาวบ้าน หนูมีกรรมไหมคะ ไม่ได้มีกรรมหรอกมันอยู่ที่สันดานมึง นะ มันอยู่ที่สันดานมึง มึงแอบชอบเขามึงแอบชอบได้แต่มึงอย่าไปเลยเถิด รู้หรือเปล่า เนี่ยถ้ามึงชอบเขาเนี่ยแค่แอบชอบเป็นมโนกรรมแต่ถ้ามึงไปสานสัมพันธ์อะไรต่อเนี่ยเป็นวจีกรรมแต่ถ้ามึงไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาเนี่ยคือเป็นกายกรรมมึงเข้าใจหรือเปล่า มึงแค่ชอบอย่างเดียวพอเรื่องผัวคนอื่นอย่าไปยุ่ง อีบ้าถามอะไร มันอยู่ที่ตัวมึงนู่นไม่เกี่ยวกับกู หนูมีผู้ชาย มาแอบชอบหนูตั้ง3 คนเลยค่ะสวยไงอีควาย มึงสวย3 คนเรื่องไม่ถูกเลย จะมาโชว์กูเรื่องไง จะมาบอกกูว่ามึงสวยอย่างเงี้ยเหรอมึงจะชอบใครมึงก็ไปเลือกเอาของมึงเองสิ3 คนน่ะมึงถูกใจใครมึงก็เลือกคนนั้นแหละ อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะกระโถนเนี่ยกูจะเอากระโถนเนี่ยปามึงเลยนะ อีบ้าถามเลยโง่ๆหนู ปวดคอบ่อยมากเลยค่ะ เขาบอกว่าหนู มีคนมาขี่คอหนูควรทำไงดีคะมึงก็ไปหาหมอสิมึงปวดคออ่ะ มีใครมาขี่คอมึงมึงไม่เชื่อใคร นะไหนบอกมีใครก็มาขี่คอมึงเนี่ยมึงเวลามึงไปเนี่ยนะมึงไปปั๊มเนี่ยลงไปชั่งน้ำหนักเลยมึงเอาเหรียญมึงมีอยู่แล้วแหละมึงไม่จนหรอกเอาไปหยอดถ้าน้ำหนักมึง50แล้วมึงไปชั่งเนี่ยน้ำหนักมึงถึง100อ่ะนั่นคือมีคนขี่คอมึง มึงจะบ้าแล้วมึงปวดคอมึงก็ไปรักษาสิ ถามอะไรของมึงวะเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้าน เป็นไงครับก็ดีไง มึงมีไฟฟ้าใช้ไง มึงอยากจุดตะเกียงหรือไงอ่ะ มึงไม่ชอบมึงให้การไฟฟ้าเขามาถอนออกมึงก็แปลกแล้วมึงไปหงจ้งหงจุ้ยอะไรเกี่ยวอะไรกับบ้านมึงมีไฟฟ้าใช้ก็ดีแล้วไง ถามอะไรของมึงวะหัวอาจารย์เงาแวบแวบพ่องเนี่ย นี่กูด่าหนักแล้วกูด่าเจ็บเลยนะ พิมพ์ดีๆอย่าเกรียน อาจารย์เคยไว้ผมยาวไหมครับเคย ไว้ผมยาวกูหล่อเลยแหละ กูหล่อพวกมึงอีก กูมีกล้ามด้วยกูเล่นฟิตเนสด้วยมึงเอารูปมึงกับรูปกูมาดูก็ได้มาเทียบกันเลยเนี่ยเดี๋ยวมึงส่งมาที่บ้านกูก็ได้แล้วเดี๋ยวมาเทียบกัน มีไฝในที่ลับคนอื่นบอกไม่ดีเอาออกดีไหมคะเอาออกก็ได้ เอามึงออกแล้วไฝไว้ นั่นแหละให้ไฝมันใช้ชีวิตแทนมึง ทำไมไฝเม็ดเดียวมันทำมึงลำบากชีวิตมากไงวะ เนี่ยมึงเอาตัวเองเอาไปเผาเตาเลยแล้วมึงเอาไฝไว้ให้มันใช้ชีวิตของมัน
พามาทำไมที่เนี่ยพี่หลุย
จานเบียร์สวัสดีครับผมปาร์คเองฮะ ที่เคยมาหาจานเบียร์เมื่อครั้งก่อนนะครับจาน แล้ววันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาครับผม
อะไรปรึกษาอะไรกัน
เชิญเลยพี่อยากปรึกษาเรื่องอะไร
อาจารย์
เชิญได้เลย
คนตื่นธรรม
ได้
แล้วอาจารย์เคยตื่นเที่ยงแล้วเพื่อนรอไหมครับ
ผมพาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งครับผม ชื่อนายฮะชื่อนาย
มาพูดพลาดนะมุกแป๊กเลยกูเนี่ย หมดแล้วคำถามกูหมดแล้วกูหมดแล้ว
โทษพี่เขาบอกรีบเข้าเลย
อาจารย์มีคำถามครับคือผมจะไปออกรถนะครับ ไปออกรถนี่ต้องดูฤกษ์ดูยามฤกษ์ไหนดีครับออกรถใหม่ฮะ
มึงจะไปดูทำไมอ่ะ มึงมีตังค์หรือเปล่าล่ะ
มีครับ
มึงต้องมีตังค์ก่อนใช่ไหม
ครับ
มึงมีตังค์มึงก็ไปซื้อเท่านั้นแหละ
ซื้อมาแล้วครับ เป็นรถบ้านนะฮะดีไหมฮะอาจารย์
รถบ้าน
ครับ
ทำไมบ้านมึงไม่มีอยู่อ่ะ ฮะหรือไงบ้านมึงไม่อบอุ่นมึงอยากออกมานอนข้างนอกหรือยังไง
คือมันเป็นมอเตอร์โฮมอะฮะคือแบบเวลาไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยเราไม่อยากนอนเต็นท์เราก็เอารถบ้านไปไม่ใช่แบบ อย่างเงี้ยครับ
ถ้าบ้านมันมีชีวิตอ่ะมันก็เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งอ่ะเมียมึงไม่กลับบ้านคิดถึงเมียไหม
คิดถึงครับ
บ้านมันก็มีความรู้สึกเหมือนกันมึงก็ควรกลับบ้านไปนอนบ้านเดี๋ยวถ้าบ้านมันน้อยใจทำไงอ่ะ มึงคิดอย่างนี้สิ
มึงถามบ้างสิ เฮียกูโดนอยู่คนเดียวเนี่ย
บ้าปะเนี่ย
เอางั้นถามให้มันเป็นเรื่องเวลาเอางี้ดีกว่าเอาถามเรื่องชีวิตดีกว่าครับการดำเนินชีวิตตอนเนี้ยการงานก็พอได้แล้วนะกิจการก็พอได้แต่ไปมีปัญหาเรื่องเมียนะครับคือเมียผมอะ หลังๆเนี่ยเมื่อก่อนนะผมตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นตลกในรายการเนี่ยทำอะไรเมียก็ไม่เคยรู้ครับพักหลังนี่พอมาเล่นรายการเมียจับได้หมดเลยจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เรื่องโรงลิเกเรื่องอะไรเรื่องซ่อนเงินแอบ
บอกไปเลยเพื่อนปากไม่ดีบอกไปเลย
เพื่อนปากไม่ดีครับแล้ว
เราควรจะคบอีกไหม
ควรจะทำยังไงต้องควรจะคบไหมครับ
เพื่อนปากไม่ดีหรือมึงไม่รอบคอบเอง
คือบางครั้งผมนี่รอบคอบมากเลยครับ
มึงอะความ แหมผมขอพูดหยาบมึงอะความเงี่ยนบางตา
ครับมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับอาจารย์คือบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกนะผมในปิดเป็นความลับเงียบเลยแต่ความซวยครับขับรถไปเจอมัน
จานตรงไหม
มึงก็รู้ว่าความลับมันไม่มีในโลก มึงจะไปยากอะไรอ่ะมึงเจอผู้หญิงเนี่ยมันต้องเจอที่โรงแรมเลยมึงไม่ต้องพาไปออกนู่นออกนี่ออกนั่นหรอก
เอาเรื่องผู้หญิงอื่นเราไม่เอาละตอนนี้เราอยากเป็นแบบว่าซื้อกินอะไรเงี้ยครับ
มึงซื้อกิน
ครับ
มึงโอเคไหมล่ะถ้ามึงไปซื้อกินอ่ะ
มันก็โอเคแต่บางทีมันก็มีคนมาล่วงมาเราครับบางทีเราอุตส่าห์ไปขโมย member เพื่อนมาแล้วเนี่ยฮะแต่มันมีบางคนครับ ขอผมเถอะนะผมรีบอะไรเงี้ย
อาจารย์ผมบอกให้เขาหยุดพูดดีกว่าครับตรงนี้ผมหนักมากเลยมัน ผมรับอะไรหนักๆหน่วงๆมากเลยปัญหาเขามันเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพผมด้วย
ไม่เป็นไรย้ายมาฝั่งนี้กันเลยครับอาจารย์ครับ
ที่จะต้องมานั่งตรงกลางฟังมันเนี่ย
อาจารย์ครับคือชีวิตผมเนี่ย เอ้ยน้อง
ครับพี่
เองอะต้องฟังไว้ด้วยเพราะถ้าเองไม่เจอปัญหาแบบพี่เองไม่เหนื่อยแบบนี้หรอก
ใช่ครับผมก็ไม่เคยเหม็นแบบนี้เหมือนกัน
เองไม่เคยเหนื่อยแบบนี้
ผมไม่เคยเหนื่อยแบบนี้
ไอ้น้องมาแล้วก็ถามอาจารย์
ถามอาจารย์นี่
อาจารย์ครับคือไอ้ บ้านผมอะครับสินแสก็ดูมาว่า
สินสาอะไร สินสาอะไรของมึงเนี่ย
สินแสก็ดูมาบอกว่าประตูเนี่ยผมเป็นประตูบานเลื่อนเขาบอกว่าไม่ควรมีให้เป็นประตูแบบผลักเข้าเงินทองจะได้เข้าบ้านอันนี้มันเป็นประตูบานเลื่อนกระจกเนี่ยเราจะเกี่ยวไหม
ใครบอกอะไรสินแสไหน
สินแสเป็นสอง
สินแสเป็นสองบอกมึงเขาเป็นพ่อมึงเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มึงไปเชื่อเขาอะเขาเป็นพ่อมึงหรือไง
ไม่ใช่ครับเป็นสินแส
แล้วมึงเปลี่ยนแล้วหรือยัง
ก็จะมาถามอาจารย์ก่อนควรจะเปลี่ยนดีไหมครับ
อ่ะมันนี้มันอยู่ที่ตัวมึงถ้ามันเปลี่ยนแล้วทำให้มึงมีงานเพิ่มเนี่ยอันนี้กลัวฟุกไม่ได้เกี่ยวกับประตู
อ๋อเหรอครับ
ถ้าสมมติว่าเขาทักมึงบ้านเนี่ยมีประตูให้มึงกระโดดออกทางหน้าต่างมึงเชื่อเขาไหม กูถามมึงแค่นี้
มันก็ไม่ทำไม่ได้อยู่แล้วครับอาจารย์
อันนี้มึงไม่เชื่อเลยทีอันนี้ไม่เชื่อ
กูมาผิดที่ป่าวะพี่
ไม่ใช่อันนี้คือแล้วมึงเชื่อเขาแค่นั้นเองมึงควรเชื่อพ่อแม่มึงพ่อแม่มึงก็ทำให้มึงเกิดมา
ผมก็ปรึกษาอาจารย์ ใช่ ครับ
ถูกไหม
ครับ
อายุมึงเดินไปปุ๊บสินแสบอกอุ้ยถ้าคุณอยากรวยนะเอาคุณเอามีดเล่มนี้คุณแทงตัวเองไปทีนึงเอาเคสแล้วคุณรวยมึงแทงไหม
ไม่แทงครับ
นั่นไงมึงก็ไม่โง่นี่
ไม่เอาพี่มาแตก
เอาแล้วอย่างนอนนะครับอย่างนอนให้หันหัวไปทางทิศตะวันออกอะไรเงี้ยตะวันตกเนี่ยมัน มีผลไหมครับ
มึงสะดวกใจแบบไหนมึงก็นอนแบบนั้นน่ะมึงไม่ต้องไปสนใจหรอกทำไมมึงเจออะไรอ่ะ
จะไม่ดีฮะจะทำให้ตกอับไม่ร่ำไม่รวยอะไรเงี้ยครับ
แล้วมึงลองนอนถูกที่แล้วมึงรวยไหมทุกวันเนี้ย
ไม่รวยครับ
มึงลองสลับไปนอนทิศไม่ดีบ้างก็ได้มึงอาจจะรวยทิศไม่ดีก็ได้
แล้วถ้าผมนอนห้อยหัวไปข้างข่าวได้ไหมครับ
อันนี้ตลกอะคุยคนอื่นดีกว่า
เอานี้ก็ถามไง
มึงบ้าหรือเปล่าใครได้มานอนเลือดตกหัวหมด
คืออยากจะถามกับอาจารย์ว่าผมเป็นคนที่รักเมียมาก นะครับแล้วก็ คำคุยอะไร อ๋อ ผมเป็นคนที่รักเมียมากนะครับทุกสิ่งทุกอย่างผมทำเพื่อลูกแล้วก็เพื่อเมียแล้วก็คือผมยอมถวายชีวิตของผมทั้งหมดเลยฮะเพื่อเมียแล้วก็ลูกสาวของผมอาจารย์ว่าเป็นสิ่งที่ ดีไหมครับผม
ดีแล้วมึงรักลูกและเมียดีแล้ว
ครับอาจารย์
ไม่ต้องทำให้เขาเสียใจอะไรก็ได้คบเพื่อนก็อย่าทำเพื่อนเสียใจคบเมียก็อย่าทำให้เมียเสียใจใช่ไหมล่ะมึงไม่ได้คนไปเที่ยวหมอนวดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะไม่ได้เอาเงินไปถลุงซื้อความสุขโดยสิ่งนี้บ้ากามาอารมณ์
ไม่ครับ
ได้ไหมมันก็ดีอยู่แล้วมึงไม่ได้ไปเที่ยวหมดเนื้อหมดตัวไม่กลับบ้านกลับช่อง
ไม่ครับ
ชวนคนนู้นคนนี้ให้เขาพากลูกพากเมียเขาไม่เคยอยู่แล้ว ก็อย่าไปทำไงแบบนี้มันก็ดีไง
ไม่พูดสักเรื่องหนึ่งจะได้ไหมครับไม่พูดสักเรื่องหนึ่งจะได้ไหมครับ
พูดอะไรพูดถึงเรื่องไม่ได้ทำอ่ะ
อ๋อครับ
เอาถูกจะมาทำไมแล้ว
หยุดเลย
หยุดอะไรเรา
ซื้อแม่งอยู่นั่นของอ่ะ
แจงโถฉันเหนื่อยก็อยากได้ของอ่ะ
อยากได้อยากมีอะไรเกินขนาดนั้นคนเรามันต้องพอดีสิพอเพียงมึงรู้จักไหม ไม่ใช่เขาให้เท่าไหร่ก็ใช้แม่งหมดพอใช้แม่งหมดพอไม่ให้แม่งมีงอนอย่างเงี้ย
อายเขาผมอยู่เลยครับ
น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พอแล้วกลับเลยที่รัก
มึงน่ะตัวดีเลย กูมันหลีหมงจริง
อะไรแบบนี้หมงเนี่ย ตั้งแต่มีโฆษณาเนี่ยเอาใหญ่แล้วนะ
ก็ต้องทำมาหากินสิจะไปหวังพึ่งผัวอย่างเดียวได้ยังไงล่ะ เวลาไปพูดใครที่ไหนก็ชอบพูดนั่นนะทำงานคนเดียวทำงานคนเดียว
กูก็ทำงานให้มึงทั้งนั้นเลย
ทำให้กูที่ไหนล่ะเดี๋ยวนี้มึงมีเงินส่วนแบ่งมึงก็ยังจะไปซื้อของมึงไปซื้อของเสร็จมึงให้ไอ้เสกเนี่ยมาเก็บเงินกู
เอาตกลงมึงจะคุยอะไรอาจารย์หรือรีบคุยกูกลับวายเขาแล้วเนี่ย
แหมหน้าบางพูดแค่นี้ทำเป็นหน้าบาง ตอนใช้ไม่คิดควายควายควาย
แม่งพีคตอนท้ายว่ะ
ผมชอบเมื่อกี้ด่าทางนู้นแต่สายตามองทางนี้
เอามีอะไรมีอะไร
ควายเขาแจง
อาจารย์ขา
มีอะไรอ่ะ
ผัวหนูอะค่ะมันชอบจริงๆซื้อของเนี่ย
ก็เขาคนเรามันก็ต้องมีความสุขสิใช่ไหมล่ะ
เข้าใจค่ะความสุขคนเรามันต้องมีหนูรู้แต่ว่าอาจารย์เข้าใจไหมคะ